ความค่ะ
ค่ะนะคะคำสันธาน มีประโยชน์กับภาษาไทยมากเขาบอกว่า เอามาเชื่อมคำกับคำเชื่อมประโยคกับประโยคและเชื่อมข้อความกับข้อความเราเชื่อมเพื่ออะไรนะลูกทบทวนนิดนึง ใครตอบได้เชื่อมเพื่ออะไรลูก
ให้สื่อความหมายชัดเจนขึ้น
ทำให้ความหมายชัดเจนขึ้นแล้วยังไงอีกคะ ทำให้ข้อความนั้น
ใจความต่อเนื่องกัน
ทำให้ข้อความนั้นมันต่อเนื่องกันนักเรียนมาดูเรื่องแฝดคนละฝา ลองอ่านนะคะ อ่านในใจ จบหรือยังคะ จบหรือยังลูก ใครอ่านจบแล้ว
ว่าจบแล้วครู
อ้าวจบแล้วนะคะ ในเรื่องนี้เขาจะมีคำอะไรอยู่ลูก เนื้อหาเนี่ยจะเป็นตัวสีดำใช่ไหมคะแล้วจะมีตัวสีชมพูตัวหนังสือสีชมพูเป็นคำอะไรนักเรียนทราบไหม
ฉันค่ะ
คำสันธานลูกก็มีคำว่าอะไรคะชลธาร ดูนะคะขอโทษสายชลกับต้นน้ำเป็นฝาแฝดกันแต่ทั้งสองมีรูปร่างหน้าตาไม่คล้ายคลึงกัน เหมือนคู่แฝดทั่วไป คำว่าแต่เป็นคำอะไรนะลูก คำว่าแต่
เป็นคำเชื่อมประโยคที่ความขัดแย้งกัน
คำว่า ใช่ใช่เป็นคำเชื่อมประโยคที่มันมีความขัดแย้งกันนะคะประโยคสองประโยคนี้ไม่คล้อยตามกัน เพราะว่าเป็นคู่แฝดโดยปกติคนที่เป็นคู่แฝดเนี่ยหน้าตาจะต้องคล้ายกันแต่สองคนนี้เขาต่างกันนะคะมันเป็นการขัดแย้งกันเขาจึงเอาคำว่าแต่เนี่ย มาเชื่อม พอเห็นไหมคะพอเราเห็นตรงนี้แล้ว เราทราบทันทีเลย ว่าคำว่าแต่เนี่ยมันเป็น คำที่เชื่อมประโยคที่มันมีความขัดแย้งกัน ตอนนี้นักเรียนเข้าใจยังคะลูก คำสันธานทำหน้าที่เชื่อมนะคะ พอจะจำได้ไหมคำสันธานเราแบ่งเป็นกี่ชนิด
สี่ชั้น
4 ชนิดค่ะดูค่ะ ดูในหน้าที่38ค่ะ ทบทวนนิดนึงทบทวนจากเมื่อวานที่เราเรียนไปแล้วนะคะ ชนิดที่1คืออะไรลูก
คำสันธานเชื่อมประโยคที่มีใจความคล้อยตามกัน
เชื่อมประโยค
อ่า ต่อไปสองก็คือ
คำสันธานเชื่อมประโยคที่มี
สันธานเชื่อมประโยคที่มีใจความขัดแย้งกัน
ค่ะ อย่างเช่นเมื่อกี้ตัวอย่างประโยคเมื่อกี้นะคะ ขัดแย้งกัน ต่อไปก็คือสาม
คำสันธานเชื่อมประโยคที่มีใจความให้เลือกอย่างใดอย่าง
คำสันธานเชื่อมประโยคที่มีความให้เลือกอย่างใด
ต่อไปสี่ค่ะ
คำสันธานเชื่อมประโยคที่มีใจความ
คำสันธานเชื่อมประโยคที่มีใจความเป็นเหตุเป็นผลกัน
เหตุ ผลกัน
ถ้าวันนี้เราจะเรียนทั้งสี่ชนิดเนี่ย ครูก็เกรงว่ามันจะหนักไปสำหรับนักเรียน เดี๋ยววันนี้เราเรียนกันสองชนิดแรกก่อนนะคะ ชนิดที่หนึ่งก็คือคำสันธานเชื่อมประโยคที่มีใจความคล้อยตามกัน มีคำอะไรบ้างคะในคำสันธานชนิดนี้
กับและ
กับและทั้ง
ทั้ง
ค่ะ นักเรียนคะคำสันธานชนิดเนี้ย เป็นคำ ที่ประโยคเนี่ยเนื้อหามันจะเป็นไปในทางทิศทางเดียวกันค่ะนักเรียน ไปในทิศทางเดียวกันเลย ดูตัวอย่างประโยคนะคะคำเอื้อยกับคำอ้ายชอบกินใบไผ่เห็นไหมคะ ทั้งสองคนเนี่ย เหมือนกันเลยทิศทางเดียวกัน คือทั้งสองคนชอบกินใบไผ่ นะคะ คำเอื้อยกับคำอ้ายเป็นหมีใช่ไหมลูก เป็นหมีนะ แต่ชื่อเพราะเลยใช่ไหมคะ ทั้งสองชอบกินใบไผ่ มาดูประโยคที่สองฉันและเพื่อนเดินไป